ผู้ที่มีเลขท้ายดังต่อไปนี้ ต้องหยุดและฟังอาจารย์ก่อนครับ เพราะนี่คือดวงข่าวดีของคุณที่จะเจอในสิ้นเดือนนี้ครับ เลข0เลข2เลข4 7 8 9 6 และ 1 นะครับ เลขท้ายบัตรประชาชนเหล่านี้ต้องหยุดและฟังให้จบนะ มาดูกันว่าดวงข่าวดีของคุณที่จะเจอเป็นอะไรนะ อาจจะเป็นดวงรวยก็ได้ ดวงเศรษฐีก็ได้นะครับ ผู้ที่มีเลขท้ายเหล่านี้นะ ก่อนไปดูคำทำนายอาจารย์ฝากกดติดตามแล้วก็กดหัวใจให้อาจารย์หน่อยนะครับ เม้นน้อมรับคำทำนายก็คือเม้นเลขของตัวเองอย่างเช่น 1 รวย เม้นเลขท้ายของตัวเองแล้วพิมพ์คำว่ารวยต่อนะ แค่นี้ก็เป็นการน้อมรับคำทำนายนะครับ ขอให้คุณโชคดี ขอให้ดวงนี้เป็นดวงของคุณแท้ 100% นะ โดยคลิปนี้นะครับ อาจารย์ไม่ได้สุ่มจับไพ่ไว้ก่อนเนาะจะมาสับสดๆกันหน้าวิดีโอเลย มั่นใจได้เลยครับว่า ดวงนี้เป็นดวงของคุณ 100% นะ มาดูกันว่าตัวของคุณเองจะเจอเรื่องดีๆอะไรนะครับ คนที่มีเลขท้ายเหล่านี้ ไพ่ใบแรก The Sun โอ้ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะ เขาบอกว่าผู้ที่มีเลขท้ายเหล่านี้ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะครับทำอะไรก็จะดีราบรื่นประสบความสำเร็จ อุปสรรคที่เจอมาอาจารย์เชื่อว่าผู้ที่มีเลขท้ายเหล่านี้นะครับ ผ่านปัญหามาก่อนมีอุปสรรคในชีวิตค่อนข้างเยอะ แต่ท้ายที่สุดรู้ไหมว่ามันจะดีขึ้นนะครับ The Sun เนาะ The Sun คือแสงสว่าง คือความเบิกบานนะครับ คือความราบรื่นเนาะอาจารย์อวยพรให้ผู้ที่มีเลขท้ายเหล่านี้นะครับ ได้ดังหวัง ได้ดังปรารถนานะ The Sun คือสมหวังสำเร็จครับใบแรก ใบต่อไปมาดูดวงของท่านกัน คิงเหรียญ คิงเหรียญเขาบอกว่า ดวงของผู้ที่มีเลขท้ายเหล่านี้ รู้ไหมว่าเร็วๆนี้ในสิ้นเดือนนี้คุณจะเจอสายเปย์ครับ คิงเหรียญเนาะผู้ชายถือเหรียญผู้ชายถือเงินนะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงถือเหรียญผู้หญิงถือเงิน มีเงินค่อนข้างเยอะแล้วเขาจะมาเปย์เรานะครับ มีโอกาสได้เจอสายเปย์นะ สายเปย์ในที่นี้ก็หมายถึงว่าเขาจะมาคอยช่วยเหลือเราในเรื่องเงิน อุปถัมภ์เขาเรื่องอุปถัมภ์เราในเรื่องเงินนะ ที่อาจารย์มองเห็น ถ้าอยากน้อมรับคำทำนายนะครับ เม้นว่าเลขท้ายของตัวเองแล้วก็รวยนะขอให้เจอ ความโชคดีนะ ใบต่อไป The Strength ราชินีสิงโตเนาะตัวของคุณเองควบคุมปัญหาได้ เอากับอุปสรรคอยู่นะ ความโชคดีหรือความเจริญก้าวหน้า ความเบ่งบาน ความประสบความสำเร็จจะเข้ามาในชีวิตคุณนะครับ เรื่องเหล่านี้เรื่องดีๆ จะเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว ดวงของผู้ที่มีเลขท้ายเหล่านี้นะครับ จะหมดทุกข์หมดโศกแล้วนะ ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ตามพื้นดวงเด่นมากๆ เอาอยู่กับเรื่องต่างๆ เอาอยู่กับสถานการณ์ต่างๆเนาะ ถึงถ้ามีผู้ชายสายเปย์เข้ามา เราก็จะเอาเขาอยู่ เราก็จะควบคุมเขาได้ control เขาได้นะ ที่อาจารย์เห็นหลักๆ ใบต่อไป 10 เหรียญ 10 เหรียญครับ 10 เหรียญก็คือเหรียญค่อนข้างเยอะเนาะ เป็นไพ่เงินที่เยอะที่สุดในไพ่ยิปซีนะ ไพ่ทาโร่ของเรา 10 เหรียญก็คือมีเรื่องมีข่าวดีเกี่ยวกับบ้านรถที่ดิน บ้านรถที่ดิน เป็นข่าวดีนะ เป็นข่าวดี ใครอยากได้รถได้แน่นอนครับ ผู้ที่มีเลขท้ายเหล่านี้ ใครอยากได้บ้าน ใครอยากได้เงิน ใครอยากได้ที่ดิน ได้แน่นอนนะ ประสบความสำเร็จตามที่หวังนะครับ ถ้าขึ้น 10 เหรียญนะครับ ใบต่อไป โอ้โห 1 เหรียญ ทำไมไพ่ดีจัง แสดงว่าดวงนี้เป็นดวงของคนนะ ดวงของคนที่มาดูคลิปนี้เลขท้ายเหล่านี้ 1 เหรียญก็คือการได้รับเงินฟลุกๆ การได้รับโชคลาภนะครับ ตัวของคุณจะมีโชคนะ ฟลุกๆในที่นี้ไม่ใช่เงินน้อยๆนะ ไพ่ประกบก็คือ 10 เหรียญนะครับ ไพ่ประกบก็คือ 10 เหรียญ จะได้เงินค่อนข้างเยอะนะ เข้ามาปลดหนี้ เกี่ยวกับเรื่องบ้านรถที่ดินเป็นข่าวดี คนหยิบยื่นโอกาสให้ เห็นไหม สายเปย์มอบเงินให้เรา ถือก้อนเงินนะที่อาจารย์มองเห็น แล้วก็มีข่าวดีครับ ทุกคนไพ่ค่อนข้างโอเคมากเลยที่อาจารย์จับขึ้นมา แสดงว่าดวงนี้เป็นดวงแท้ของทุกคนนะ อาจารย์อยากให้เม้นน้อมรับคำทำนายนะครับ เม้นเลขบัตรตัวเองนะ แล้วตามด้วยคำว่ารวยนะ ขอให้ดวงนี้เป็นดวงแท้ของคุณ 100% นะครับ ใครกดติดตาม ใครน้อมรับคำทำนาย ขอให้ข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆครับ ขอให้คุณโชคดีครับ